ตอนนี้นะครับ รถไฟขบวนธรรมดาที่ 355 รถไฟชานเมือง กรุงเทพ ชุมทางหนองปลาดุก กำลังจะถึงปลายทางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงที่สถานีชุมทาง หนองปลาดุก ปกติขบวนนี้นะครับ ขบวน 355 จะวิ่งกรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด นะครับ ตอนนี้เข้าทาง2นะครับ เพื่อจอดรถเก็บไว้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เข้าทาง3เลยครับ ตอนนี้เพราะว่าเก็บไว้ จอดเก็บไว้ที่นี่นะฮะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นะครับ ขบวนนี้จะวิ่งไปสุดที่สุพรรณบุรี นะครับ จอดเก็บไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลงที่นี่เลยครับ นี่นะครับหลีก เข้ามาเก็บไว้ที่ทางที่3เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี ผู้โดยสารนะครับ ขึ้นจาก ชุมทางหนองปลาดุกเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นะครับ รถขบวนนี้จะ ไปสิ้นสุดที่สุพรรณบุรี แต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ ถึงวันเสาร์นะครับ ก็จะจอดที่ชุมทางหนองปลาดุก ลงแล้วนะครับ นะฮะ สิ้นสุดขบวนที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ปกติขบวนที่ 355 จะไปสิ้นสุดที่สุพรรณบุรี แต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะฮะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิด นะครับ ขบวนที่ 355 ก็จะวิ่ง ชานเมืองนะครับ กรุงเทพชุมทางหนองปลาดุกนะครับ จอดแค่นี้จริงๆ ส่วนเย็นวันอาทิตย์นะครับ จะวิ่งไปสุดที่สุพรรณบุรี แล้วตอนเช้าก็จากสุพรรณบุรีเข้ากรุงเทพ นี่ครับ